มีเงินมาด้วย
นี่ วันที่สิบ
คนที่ช้ามีว่ะ
เป้าอยู่ที่สิบสองเมตร
ไม่ดูไหน
ปืน
มีก็อยู่หลังแล้ว
หนังสติ๊กไก่ล้มลุก
มาปักมาใหม่
ใช้ยาง
นี่กระโดดลง
ใส่น้ำเกลือสิบมิล
นี่เด็กที่ผมไอ้ที่
ไม่เจ็บเลยว่ะ
ช่วง
รู้ตัวป่ะ
ไม่
ตู้
ช่วงยิงเจ็ดสิบห้ายาวร้อยสามห้า
นั่นน่ะเอ้า หมอบไปนั่งหมอบไปดิ
เป้าสิบสองเมตร กระป๋องกาแฟ
นี่เราจะยิงพ่อหมู่บ้าน
สี่ใบ
ใช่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  ก็ต่อแตกต่อแตก
เจ็บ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 
สวัสดมา ไม่โดนไม่ถึงไม่ถึง
รวมก่อน
นัดแรกพลาด
ผมถอยแล้ว ต้องโดนอะไรจริงเลยวะ ก็ ที่ต้องเอามัดเหมือนกัน
อะไรขึ้น
มันหลง
อุ้ย ครับไอ้เหี้ย
บอกที่ที่โดนเราเนี่ย มันจำได้พี่ผมยิงเนี่ย
มันมาเหลือมันเหลือสองตัว
ที่ที่โดนเรายิงที่เราบอกมันมันมาท่ามา
มันยิงไปตัวมัน
ไม่ได้ยิง
นะ
ไม่ได้ยิง
เบนยิงตัว
มันบอกว่ามาตรงนั้นที่ว่าทีแรกกันมันเหลือต้อง
เออ
เออข้างหลังไอ้เบนยิงตัว
ก็เลยต้อง ก็เลยต้องทีแรกเนี่ย
มันลงมาแค่สามตัว
อืม
ตอนมาท่า เบิ้ลที่มันตัวไม่ได้ยิงอ่ะ
อีก
ยิงไปตัว ผมยิงไปตัวแล้วผมก็คิดวิ่งขึ้นบน
ไม่ใช่ตีหนึ่งตีมัน
ไม่ใช่ยิง ผมยิงไปตัวยิงยิงแตกแตกตัวแล้วผมวิ่งดักมุมที่ว่าผมจะปั๊มเลือดจะเอาเฮียเลือดได้มีวิ่งขึ้นบน
ต้องปรับหนังยางให้เท่ากัน
มันต้องเป็นตัว เอาตัวผู้ชายไป
อ้าวไม่ได้ห้าวิ
มันจะไม่ได้สมาธิมากไหม
อุ้ยอ้าวอุ้ยน้ำมาชุบผมนะ สวย ยอด
ไม่ไม่ไม่ทำเลยพี่ไม่ทำเลย
สุดยอด ตั้งระเบิดและทุบหนูปาระเบิด
ทำไม
ดูของต้องแคร์
แล้วอีกกระป๋องหนึ่ง
มาแล้ว
อืม มาแล้ว ไม่สั่งโอ้ยเดียว
ออกขวาไปออกขวาไปนิด
เนี่ย
ตัวนี้กูไม่รู้
นี่ก็เป็นไอ้เก๋แต่กู ก็เออ
ผมไม่เห็นมันไม่งัดก็กระโดดอยู่
ใช้ตัวนี้ยิง
ต้องมาแล้วกระโดด
ใช้สายตา ไม่มีเลดดอทไม่มีอะไรเลยสายตาอย่างเดียว
นั่ง
แค่นี้นะครับ
แล้วกระโดดละ
ยาว
นั่งลงอ่ะ
ราคา สองพันแปดร้อย พร้อมส่ง
ถึงหัวอะไรวะ
เล่นหัวเลยแล้วมันล็อกไว้เลย
ก็ถ้าจะเอา ช่วงยิงแปดสิบ เก้าสิบจัดให้แต่ถ้าร้อยไม่ไหว
ไง ไงอ่ะ
โดนเลย
ต้องแปดสิบห้านี้ก็พอใช้ยางสิบมิลยางแปดมิล
นี่ดิ ว่าว่าไม่
ยางใส่น้ำเกลือเหมือนยางยิงปลานี่แหละใช้เส้นเดียวพอ ผมว่ามาตรฐานก็ ช่วงยิงแปดสิบ
จริงจริง
แปดสิบห้านี่ก็พอแล้ว
กูเว้ย
ต้องข้าม
ถ้าปืนมันยาวร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบ
ลงบนเลย
บนนี่
เด็กขึ้นบนเขา
มันเกะกะขึ้นต้นมนต้นไม้เงี้ยใครจะไปยิงกระลงกระลอกยิงนกเพื่อจะขึ้น
โอ้ย
ซุ่มอย่างเงี้ย ผมว่ามันเกะกะ
โอ้จบเลย
บอกกูนะ
ปืนยาวประมาณร้อย
เก้า เก้าเก้าเลยเก๋
เออ
ร้อยสี่สิบเซนร้อยสี่สิบห้าร้อยสามห้านี่พอแล้ว
เลิก ต้องเลิกกันอะไรกันมั้ง
เราใช้ยางสิบเซนแล้วก็
ลงนี้
แต่ที่มันสั้นหน่อยช่วงยืด
เฮ้ยลงได้ไหมเนี่ย
เอาตรงนี้ไกลของคนไทยอะ
ผมนี่ แล้วตรงนี้
เฮียลงนี่ริมหลัง
ไกปืนของคนไทยผมว่าดีกว่าไกปืนจีน มันรับได้เพราะมันเป็นสแตนเลสมันรับน้ำหนักรับยาง
ใครตอนแรกดีมั้ย
ยิงพวกกูแล้ว
สิบ สิบมิลยางใส่น้ำเกลือได้ ผมว่าสูงสุดก็สิบมิลพอแล้วอย่าให้ถึงสิบสิบสามมิลเลย
กูไม่รู้เลย
บอกคุณทำนั่งนี่มั้งทำนั่ง
มันเกิน มันแรงแล้วมัน
มึงยิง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 ยิงเครื่องบิน
หนังรองมีหนังรองจะไม่ไหว
แตกเลยไอ้สัส
หนัง
เครื่องแตกไปตัว
ไอ้ยาไอ้ยางไกปืนมันไหว แต่ไอ้หนังรองที่เราจะใส่ลูกมันจะไม่ไหว ทีนี้ตอนนั้นก็หาเข็มขัดมาครับ
กูกำจัด กูกำจัดศัตรูไปแล้วหนึ่ง
จะเอาเข็มขัดที่มันเหนียวลองทำดู ถ้าของจีนอะไรมันแพงกว่าจะเข้า ยางชุดหนึ่งเส้นกับสองร้อยร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ มีสายน้ำเกลือดีกว่า เส้นละหกสิบบาทแล้วก็เอา
ก่อน
น่ะ
ลงบอล
สายเข็มขัดเราทำ อะไรหาง่ายทำง่ายด้วยไม่ต้องไปรอของจีนมันแพง รับรอง
มีอ่ะในกูก็สี่
ยิงเดี้ยงเหมือนกัน
ก็ไปฟาร์ม
ตายห่าเหมือนกัน
ก็ไปฟาร์มหมด
เอาเลยบอกว่า
เนี่ย
มันดันมา กูสามตัวนะ
สั่งได้ ยาวผมให้ยาวเต็มที่ไม่เกินร้อยห้าสิบเซนเพราะว่า ถ้ามันส่งค่าขนส่งมันแพง
ผมก็รีบก็ไปเอาเลยให้เอา
ผมน่าจะทำให้แค่ได้แค่
ผมคิดว่ามันสลิงอ่ะ
ทั้งตัวได้ให้มันยาวได้แค่ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบ มันเกินมัน เกินมันเหลือเฟือ
นี่ไง
พี่จะไปยิง
เอาล่ะ
ระยะ
เอาผมสลิงเลย
ร้อยเมตรระยะระดับร้อยเมตรให้มันโดนแล้วมันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่
มันก็ต้องมาท้าตีร้านมั้ง
ปืนอัดลมติดลำกล้องมันยังไปไม่ได้เลย เอาแค่สิบห้าเมตรนี่ก็เต็มที่แล้วสิบห้าสิบแปดเมตรแค่นี้
ข้างบน ผมมา
แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ
นะ